โอเคครับ มาถึงวิดีโอนะครับ ชุดสอนเขียนแอป Flutter ทำแอปสั่งของออนไลน์ เริ่มจากศูนย์จน Public ไป Store ได้นะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 22 ครับ มาสเตอร์จะสอนวิธีการสร้างฐานข้อมูล MySQL พร้อมกับ Table มาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน EWTC เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android และ iOS ส่ง requirement ที่คุณต้องการจะทำมาสิครับ เดี๋ยวมาสเตอร์ช่วย ประเมินราคาและช่วยวิเคราะห์ให้ ครับ เรามี training course ด้วยครับ ทั้ง sit in ที่บางนา หรือจะไป on-site ที่คุณก็ได้ เช่นเดียวกันครับ สอนตามหัวข้อที่คุณสนใจนะครับ คุณลอง list requirement ที่คุณอยากได้ หรือ skill ที่อยากได้มา เดี๋ยวเราจะไปไล่เวทให้ เช่นเดียวกันครับ เรามีตัวออนไลน์คอร์สด้วยสอนผ่านโปรแกรม Zoom แล้วใช้วิธีการจับหน้าจอผ่าน AnyDesk ในคอร์สเนี่ยจะไม่จะเป็นคอร์สแบบส่วนตัวนะครับ จะเป็นคอร์สแบบตัวต่อตัวหรือตัวต่อทีม ครับ เรียน 9 โมงถึง 4 โมงเย็น เหมือนกันครับ สอนตามหัวข้อที่คุณสนใจนั่นเองนะครับ โอเคครับ มาถึงวิดีโอนะครับ ชุดสอนเขียนแอป Flutter ทำแอปสั่งของออนไลน์ เริ่มจากศูนย์จน Public ไป Store ได้นะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่ 22 ครับ มาสเตอร์จะสอนวิธีการสร้างฐานข้อมูล MySQL พร้อมกับ Table มาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ สิ่งแรกครับ หลังจากเราทำการติดตั้งตัว XAMPP นะครับลงโรยบนบริการของเราเองเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนที่จะไปที่ ฐานข้อมูล เราต้องมาทำการไกด์คร่าวๆว่าไอ้ table ของเราเนี่ยจะมีค่าอะไรบ้าง ดูนะครับ หน้าฟอร์มเนี่ยจะรับค่าอะไรบ้าง จะมีรับค่า name จะมีรับ name จะมีรับ data type จะมีรับ address phone user password ตำแหน่ง path ของรูปภาพถ้าเขาโยนขึ้น แต่เขาไม่โยนขึ้นจะโยนช่องว่างแทนนะครับ แล้วก็ละลองอ่ะทีนี้เราเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกครับ เราไกด์ๆคร่าวๆก่อน เราต้องการสิ่งนี้ ฐานข้อมูลมีอะไรบ้าง มีตัวแรก ID ตัวที่2ครับ name n name นะครับ ตัวที่3ครับ ก็จะมี type นะครับ ตัวที่4ครับ ก็จะมี add res ตัวที่5ครับ ก็จะมี phone phone ตัวที่6ครับ user user ตัวที่7 password password ตัวที่8ครับ ก็คือตำแหน่ง path image p a มันเรียกว่า image แล้วกัน image image แล้วกันนะครับ avatar ดีกว่า ใช้ก็ r y t avatar แล้วกันนะครับ ตัวท้ายครับก็คือ lat ละ แล้วก็ lang long แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือ data type ที่ต้องการจะมีแบบนี้ นะฮะมันกลางหน่อย แบบนี้ที่คือฐานข้อมูลมันใหญ่ไปนะขออนุญาตเล็กหน่อย ตึ้ง โอเคอย่างนี้ครับเห็นครับนี่คือฐานข้อมูลของเราครับเราจะมีขอบแบบนี้ ก็จะมีค่าของตัว ID name นะครับแล้วก็ type user ละลองนะครับโอเคนี่คือไอเดียนะครับไอเดียเราได้แล้ววันนี้อาจจะมีมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้แล้วแต่คุณจะเล่นนะครับ ต่อไปครับทีนี้เราจะมาทำการ start XAMPP บนระบบบริการกันนะครับมันจะเริ่มต้นจากไปที่ Windows ก่อนมันจะสอนทั้งสองแบบนะครับทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS นะครับ ใช้ไปที่ Windows ครับที่ Windows เนี่ยง่ายมากครับให้คุณไปที่ตัว All Program นี่ก็ได้ครับจะมี All Program อยู่นะครับแต่แล้วลงมาด้านล่างสุดเอ๊ะมีไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ถ้ามันไม่เจอครับพิมพ์คำว่า XAMPP ครับแบบนี้ นะครับดูที่ว่ามันเจอ XAMPP ไหม ถ้าไม่เจอไม่โกรธครับดูวิธีการเริ่มทำการสร้างคำที่นี่แหละ ถ้าไม่เจอไม่เป็นไรครับดูใหม่ครับวิธีการนะครับ ให้วิธีการเปิดเนี่ยให้คุณไปที่ตัว นี้ ไปที่ตัว C ครับ ใน C เนี่ยจะมีสิ่งที่ชื่อว่า XAMPP อยู่เจอไหม Windows นะครับเสร็จแล้วคุณก็สามารถมองหา ไปที่ XAMPP เนี่ยเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับคุณจะเจอคำว่า Control XAMPP Control ตัวนี้นะครับคุณทำการคลิกคุณทำการดับเบิลคลิกมันเปิดมาก็ได้ครับแบบนี้ หรือคุณจะทำการสร้าง shortcut มันก็ได้ครับตั้งแต่คุณเล่นครับฉันเปิดดับเบิลคลิก แค่นี้เอง นะครับมันก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับแต่แล้วคุณบอกว่าคราวหน้าเนี่ยฉันต้องการที่จะไม่อยากมานั่นบ่อยเนี่ยมันขึ้นด้านล่างเนี่ยคลิกขวาตรงด้านล่างตรงนี้ครับแล้วก็มองหาสิ่งชื่อว่าฉันจะปักมันไว้ในพอดีมันได้ปักไปแล้วไงแค่นี้เองนะครับอ่ะลองใหม่นะครับทีนี้มันจะลองเปิดใหม่ก็แค่เปิดตัวนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วแบบนี้ Windows ง่ายนะครับ โอเคครับต่อไปครับให้คุณทำการกดคำว่า start Apache start MySQL แค่นี้เองนะครับพอ start เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเราเกิดนั่นแล้วครับพอ start เสร็จก่อน ใจเย็นนะครับเสร็จแล้วเห็นคำว่าตรงนี้ไหมครับตรงคำว่า MySQL เนี่ยคลิกคำว่า admin ตรงนี้หนึ่งที ตึงตึงโป๊ะครับพอคลิกคำว่า admin ปุ๊บเนี่ยมันจะทำการเปิดตัว default ของ Explorer คุณเนี่ยแล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้ให้เรียบร้อย เห็นไหมครับพอเข้ามาเสร็จเนี่ยใจเย็นนะครับโอเคอันนี้มันไม่มีอะไรครับ มันก็จะ สามารถนะครับ start ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เข้าถึงตัวแอดมิน ตัวนี้เรียบร้อยแล้วง่ายๆไม่งงนะไม่งงนะนี่คือสำหรับ Windows ครับ Windows มีแค่นี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของ Mac บ้างนะครับส่วนของ Mac OS ครับก็เช่นเดียวกันครับมันจะทำการไปที่ Launcher ครับ Launcher นะครับคุณติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคุณก็จะเจอตัวเขามายืนแอตเตอร์ตรงนี้นี่ไง XAMPP เห็นไหมครับเปิด XAMPP ขึ้นมาปุ๊บคุณจะได้สิ่งนี้ นะครับขึ้นมา สิ่งแรกครับคุณต้องทำการกด Start บน Windows เนี่ยเขาจะมี Start แล้วก็กด Start นี่ครับหนึ่งที กด start บน Mac เนี่ยเดี๋ยวมันจะได้ IP เสมือน เอาเสร็จแล้วครับ ครับพอมันขึ้นเป็น IP เสมือนปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเห็นคำว่า go to application ไหมครับคลิก go to application ครับ คลิก go to application คุณก็จะเข้าไปที่หน้านี้เลยพอดีมาสเตอร์ใจเย็นครับอ้าว เฟซไปหน่อยครับ ถ้ามันไม่ขึ้นก็เฟซแบบนี้ครับนะครับโอเคครับทีนี้คุณเข้ามาที่นี่แล้วขั้นตอนต่อไปครับให้กดคำว่า phpMyAdmin คุณจะเข้าไปที่หน้า นี่เลยแบบนี้ นะครับโอเคนะครับเราก็สามารถเข้าไปถึงหน้าฐานข้อมูลได้เหมือนกันทั้งคู่ละนี่ไง อันนี้ของ Windows นะครับอันนี้ของ Mac แบบนี้ นะครับโอเคแต่เราจะทำบนเครื่อง Mac นะครับเพราะว่าจะได้เห็นไอเดียเพราะว่ามาสเตอร์ เครื่อง Windows เนี่ยมาสเตอร์ยืมหลานมานะครับโอเคนะครับไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับไปดูต่อดีกว่าครับขั้นต่อไปครับวิธีการสร้างฐานข้อมูล นะครับ ให้คุณไปที่ New ครับเห็น New นี่ไหมครับกด New หนึ่งทีครับ ตั้งชื่อฐานข้อมูลครับมันจะตั้งชื่อว่าอันนี้เกี่ยวข้องกับการนะครับซื้อขายมันจะตั้งชื่อว่า Shopping แล้วกัน นะครับ เรียกก่อนนะแอปพลิเคชันชื่อว่า Shopping ก็ S S O P P I N G นะครับ Shopping นะครับ M A L L Mall แบบนี้ ง่ายๆครับ Shopping Mall ไปเอาสอนตัวเล็กไว้ก่อนนะครับ Shopping Mall นะครับเสร็จแล้วก็ หา UTF-8 Unicode CI ครับตรงนี้ก็คือว่าฉันจะทำการ support ภาษาไทยบนนี้ด้วยแค่นี้เองนะครับเรียบร้อยแล้วกดคำว่า create ปุ๊บแบบนี้ครับมันก็ทำการสร้าง Shopping Mall ให้คุณมาละเรียบร้อยแล้วแบบนี้ ง่ายดีไหม ง่ายดีไหมนะครับเขาทำตามเลยครับต่อไปครับทีนี้ก็มาทำการสร้าง Table มันจะตั้งชื่อ Table ก่อนครับ Table ตัวนี้จะเกี่ยวข้องกับ User และตั้งชื่อว่า U เล็ก S E R User นะครับต่อไปกลับมาดูครับมันมีกี่คอลัมน์ล่ะ มันมีกี่คอลัมน์ล่ะกลับมาดูครับมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10คอลัมน์ ฉันก็ตรงนี้เป็น10ไป เฮ้ยเกินไป10คอลัมน์ไปนะครับแล้วกดคำว่า go อย่างนี้ครับกด go ไป พอกด go เสร็จปุ๊บทีนี้ก็เหมือนเดิมครับมาสเตอร์จะเริ่มต้นจากตัวแรกเป็น i เล็ก d เล็กใช่ไหมครับแล้วก็เนี่ยตามตัวนี้เลยครับ name type address phone อันนี้ก็จะเป็น name n เล็ก a b name เอาตัวเล็กนะครับ name t y p e type นะครับ name type แล้วก็ address phone address a d d r e w s address แล้วก็ p h o n e phone นะครับแล้วก็ address phone user password avatar User user password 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 แล้วก็ avatar avatar แล้วก็ ละลองครับ lat ละนะครับ lng ลองนะครับต่อไปครับสำหรับตัวแรกเนี่ยนะครับให้เป็น integer ตัวนี้ก็มาเตอร์เลือกเป็น text ครับ เป็นตัวอักษรนั่นเองนะครับ หรือเป็นวาชาก็ได้นะครับ type ก็เป็น text address ก็เป็น text นะครับ phone ครับก็เป็น text ครับ เพราะว่าตอนที่เราเดี๋ยวจะมีการทำสิ่งชื่อว่า URL launcher หรือ launcher เนี่ยมันต้องการ data ที่เป็นตัวอักษรไงเพื่อที่จะสามารถทำการโทรออกได้นะครับ user ครับก็เป็น text เหมือนกัน password ก็เป็น text เหมือนกัน เออเป็น text เหมือนกันนะครับ avatar ครับนี่คือเก็บตำแหน่งผ่านของรูปภาพก็เป็น text นะครับ ส่วนละลองเนี่ยนะครับมันก็ให้เป็น text จะเป็น text หรือเป็น เดี๋ยวนะ มันจะมีตัวที่เป็น real เนี่ย มันไม่ค่อยชอบใช้ตัวยากๆอ่ะมันจะใช้เป็น text อ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เอามาประมวลผลสมัยเอามาโชว์แล้วดึงมาใช้งานเฉยๆก็เป็น text ไป แล้วตัวนี้ก็เป็น text ไปแบบนี้ง่ายๆโทษที เป็น text ไปแบบนี้เห็นไหมครับเทโทโทตัวนี้ครับ ผิดไหมอย่าพิมพ์ผิดนะ ID name type address phone user password avatar ละลองแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วมันตัวแรกครับ A ID ตัวนี้ค่อยๆมองหาคำว่า AI ครับ ที่คำว่า AI หนึ่งทีตรงคอลัมน์ ID นะครับ เพื่อให้สิ่งนี้มันเป็น primary key ครับ primary key คือว่าถ้าคุณเอา null ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะทำการเพิ่มค่าอัตโนมัตินะครับ ต่อไปครับทีนี้มาสเตอร์จะมาที่ส่วนนี้ มันจะลงมาที่ตัวในส่วนของ collation ตรงนี้ครับ เลือก collation ให้เป็น UTF-8 Unicode CI เหมือนเดิมครับ ฉันเลือก UTF-8 Unicode CI เพื่อให้มัน support ภาษาไทย ทวนนะครับ สิ่งแรกกำหนดค่าคอลัมน์ Auto Increase Collation แล้วกดคำว่า Save ครับ จะมีปุ่ม Save อยู่ทางด้านนี้ กดไป Save ตึงโป๊ะ นะครับ พอ Save เสร็จเนี่ย คุณก็จะเห็นว่ามันจะมี Table ที่ว่า User ขึ้นมาแบบนี้ครับ กดคำว่า Shopping Mall เนี่ย เห็นไหมครับ คุณจะเห็น User แบบนี้ คุณไม่happy คุณทำเสีย คุณก็แค่drop ลงไปครับแบบง่ายๆกันเองนะครับแต่คลิกที่เข้าหนึ่งทีครับ ลองดูคำว่า นะครับ จะขึ้นมาแบบนี้แล้ว นี่คือฐานข้อมูลพร้อมกับ Table จบไปแล้ว จบไปแล้ว ไม่ยากนะ ไม่ยากนะอ่ะนะครับสำหรับคนที่เป็น Windows นะครับ ให้ดูใหม่ สำหรับคนที่ทำเป็น Windows นะครับ ก็จะไปที่ Windows บ้าง อยู่ไหนวะนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สำหรับคนที่เป็น Windows นะครับ นะครับ Windows ก็เป็นอย่างนี้นะครับทำด้วยครับไปดูเห็นทันทีปั๊บ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ ใหญ่ๆหนึ่งที่ ดูนะครับ Windows ก็เหมือนกันครับเนี่ยคุณแค่ new Windows นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อฐานข้อมูลครับเมื่อกี้จะตั้งชื่อว่า SSOP PING MA L M เอาสองตัวเล็กหมด แล้วก็ UTF-8 Unicode CI อยู่ด้านล่างเนี่ยแต่แถวเนี้ย UTF-8 Unicode CI นะครับ กดสร้างไปเลยง่ายๆนะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้มีหมด 10 ตัวใช่ไหมครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตั้งชื่อว่า table เกี่ยวข้องกับ user ก็ user user ง่ายๆแบบนี้ กด go ไป นี่ครับ กด go ไปนะครับ กด go ไปปุ๊บ ทีนี้ก็ตัวแรกครับ ก็จะเป็นอะไรครับ Windows จะเป็น ID อย่าเพิ่งนะมาไม่ค่อยดีว่ะ เดี๋ยวนะ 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 นะครับ i เล็ก d เล็กนะครับ แล้วก็อะไรวะ name name แล้วก็ type type แล้วก็ name type address ใช่ป่ะ ขออนุญาตแอบดูนะครับสมาธิสั้นแก่แล้วจำไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนะ name type address phone user password โอเค name type name เรื่องไอ้คีรัตเนี่ยมันจะเบื่อจริงเลยนะครับดูนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ name type address phone เอาแค่นี้ก่อนเองสั้นๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหมุนหมุนมาname type address แล้วก็ phone phone นะครับ name type address phone นะครับ R W T I R นะครับ avatar แล้วก็เอ๊ะเพิ่งนะมาเตอร์เริ่มเบอร์แล้วว่ะ use เหมือนเลย user password avatar โอเค ให้มันเหมือนกันไงนะครับ อันนี้ user u เล็ก s l user แล้วก็ password p a w s w r d password นะครับ แล้วก็ avatar r w t a r นะครับ r w t a r นะครับ แล้วก็ l a t ละ แล้วก็ l n g ลองแบบนี้ครับนะครับ แต่แล้วก็เหมือนเดิมครับ ฉันทำการใส่ทุกตัวเป็นไอ้ตัวเว้นตัวบนครับเป็น integer ตัวนี้ก็จะเป็น text text ง่ายๆนะครับ text แบบนี้นะครับ แล้วก็ text ไปแบบนี้ text ไป text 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 นะครับ แล้วก็ text ไปแบบนี้ แล้วก็ text ไปแบบนี้ เมาส์ไม่ค่อยดีไม่ใช่เมาส์ดีกว่า ใช้ตัว touchpad ดีกว่า นะครับ แล้วก็เทคไปแบบนี้ นะครับ เทคไปแบบนี้ นะครับ โอเคครับ เทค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 โอเค ตรงนี้น่าจะได้ นะครับ ปั๊บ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 ต่อไปก็ ตัวแรกครับแต่ว่าตัวแรกเนี่ยนะครับมาเจ้าตัวแรกเนี่ยก็คลิกถูกตรงกับว่า AI นี้นะครับ ให้มันเป็นนะครับ primary key ซะ ตัวด้านล่างสุดนะครับ ตัวด้านล่างสุดทีนี้ก็ ฉันทำการ correction UTF-8 Unicode CI ครับ หา UTF-8 ให้เจอเจอละ UTF-6 UTF-8 นี่ไงเจอละนะครับแต่แล้วผมก็แค่กดคำว่า save ครับของ Windows มันอยู่ทางด้านนี้ ทางด้านซ้ายกด save ไป กด save เสร็จโป๊ะทีนี้คุณก็ได้ค่าเรียบร้อยแล้วนี่ไง เห็นไหมครับ ก็จะมี name type address phone user password avatar ละลองนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น text หมดนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค ขอดูดิ เหมือนกับตัว Mac ไหม นะครับ แม่ก็ดูตัว structure เหมือนกันครับ นี่ไง ครับ name type address phone user password avatar ละลองเป็นแบบนี้นะครับ โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ ไม่ยากนะครับ ตอนนี้เราได้ฐานข้อมูลนะครับ MySQL แล้วก็ได้ Table ที่จะลุยต่อแล้วนะครับ เดี๋ยว วิดีโอตอนหน้าเรามาทำ API ที่ใช้ในการนะครับเช็ค user แล้วก็ API ที่ใช้ในการ insert user กันดีกว่านะครับ โอเคไม่ต้องอยากให้วิดีโอยาวมาก งั้นเดี๋ยวเราไว้ต่อคราวหน้าดีกว่า วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ